ขอบคุณเพจผู้แปล แปลไทยโดยเพจ แมวเหมียวลองแปลค่ะ หลังจากที่คุณหนูเห็นท่านแม่ทัพและท่านอ๋องอยู่ในสวน นางก็ทิ้งข้าน้อยแล้วจากไป ซึ่งข้าน้อยไม่รู้จริงๆว่าคุณหนูต้องการติดตามท่านอ๋องไปหวงโจวเจ้าค่ะ ซุยมามา คุณหนูจะไม่เป็นไรใช่ไหมเจ้าคะ เหล่าคุณชายต่างพากันไปค้นหาแล้ว แต่เพิ่งได้รับข่าวว่าเขื่อนตรงแม่น้ำหวงเหอ บริเวณท่าเรืออ่าวจิ่วเต้าแตก ข้าเพียงหวังว่าคุณหนูจะมีเทพเซียนคุ้มครองให้ปลอดภัย เรื่องนี้จะปล่อยให้หลุดออกไปไม่ได้ หากข่าวเล็ดลอดออกไป ชื่อเสียงของจิ๋วซือจะเสียหายเอาได้นะ อีกทั้งท่านอ๋องและตระกูลโม่ก็จะประสบกับหายนะ สองคนเหล่านั้นออกไปค้นหาตามเส้นทางการเดินทางหาจิ๋วซือให้เจอให้ได้ กังวล จิ๋วซือเจ้าต้องปลอดภัยนะ พระราชวัง กระหม่อมมู่หยวนจาง ถวายบังคมฝ่าบาท ขอให้ทรงมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงพะยะค่ะ มหาเสนาบดี สมุหเลขาและข้าหลวงปกครองสองคนของฝ่ายกรมพระคลังและฝ่ายกรมโยธา ถูกเรียกตัวมาที่วังในชั่วข้ามคืน จะต้องเกิดเรื่องร้ายแรงอะไรขึ้นแน่ๆ มู่หยวนจาง ฮ่องเต้เต๋อซี เกิดน้ำท่วมฉับพลันในหวงโจว ซึ่งข้าต้องการให้เจ้านำคนของฝ่ายกรมโยธาไปที่หวงโจวเพื่อสร้างเขื่อนขึ้นมาใหม่ เจ้ามีความคิดเห็นว่าอย่างไร จิ๋วซือ ตามหวยเป่ยไปที่หวงโจว หากข้าไปตอนนี้ก็จะสามารถพบนางได้ที่นั่น กระหม่อม ฝ่าบาท กระหม่อมมีเรื่องจะพูดพะยะค่ะ ตัดบท ใกล้จะถึงวันคล้ายวันประสูติของไทเฮาแล้ว ซึ่งในแต่ละดินแดนก็จะพากันมาที่วังหลวง มหาเสนาบดี พิธีการเดินขบวนทหารในวันนั้นยังต้องการฝึกและสั่งการของท่านแม่ทัพมู่พะยะค่ะ อ้อ จริงสินะ แล้วมหาเสนาบดีคิดว่าอย่างไรล่ะ กระหม่อมแนะนำซื่อหลางหลินโยซาน ฝ่ายเสนาบดีกรมโยธาพะยะค่ะ คนผู้นี้เกิดและใช้ชีวิตที่หวงโจวตั้งแต่เด็ก ซึ่งจะรู้ที่แห่งนี้เป็นอย่างดี ฝ่าบาท กระหม่อม ในเมื่อมหาเสนาบดีเสนอเช่นนั้น งั้นก็ให้ซื่อหลางหลินไปที่หวงโจวเพื่อควบคุมดูแลงานนี้ซะ พะยะค่ะ ถ้าหลินโย ถ้าหลินโยซานพบกับจิ๋วซือ เกรงว่าจะเกิดปัญหาอีกมากมายแน่ จวนมหาเสนาบดี ออกไปเถอะ เพคะ ชะงัก ฟู เรื่องนี้เจ้าประมาทเกินไป ถ้าฝ่าบาทส่งมู่หยวนจางไปจริงๆแล้วก็ เขาและซีหวยเป่ยจะร่วมมือกันและจะตรวจสอบจนพบว่าเป็นเจ้าในไม่ช้า มีท่านมหาเสนาบดีอยู่ ข้าก็ยังต้องกลัวเกรงอะไรอีก ยิ่งไปกว่านั้น คราวนี้สวรรค์ยังต้องการแม้กระทั่งชีวิตของซีหวยเป่ย ภัยธรรมชาติต่อให้ตรวจสอบก็ไม่พบว่ามีข้ามีส่วนเกี่ยวข้องหรอกครับ แล้วเรื่องนักฆ่าล่ะ หรือว่าก็ตรวจสอบไม่พบเช่นกัน ผู้ทำการใหญ่นั้นจะหุนหันพลันแล่นไม่ได้ ตอนนี้เจ้าเทียบเท่ากับการยื่นด้ามจับของมีดให้กับผู้อื่น ซึ่งที่จับจะกลายเป็นใบมีดคม ทำให้เจ้าไม่มีที่หลบซ่อนตัวได้ ถ้าอย่างนั้น ตอนนี้ทำอย่างไรดีขอรับ งานเร่งด่วนที่สุดคือการตรวจสอบให้แน่ชัดว่าซีหวยเป่ยตายไปแล้วหรือไม่ หากตายแล้วทุกอย่างก็ล้วนราบรื่น แต่ถ้าหากยังไม่ตาย งั้นก็คิดวิธีทำให้มันกลับมาไม่ได้อีก พี่สาม มู่เต๋อเย่า พี่รอง มู่หงเหวิน ลงมา ฮึ ท่านย่าให้ข้ามาหาจิ๋วซือ เจ้ายังจะตามมาให้ได้อีก หากเกิดเรื่องอะไรขึ้นที่จวนจะทำอย่างไรล่ะ ตอนนี้ไม่รู้ว่าจิ๋วซือเป็นอย่างไรบ้าง ข้าจะรออยู่ที่บ้านเฉยๆได้อย่างไร หยิบออกมา ขอถามหน่อย พวกเจ้าเคยเจอสองคนนี้บ้างหรือไม่ เออ ข้าน้อยเห็นก่อนที่น้ำจะท่วมฉับพลันขอรับ พวกเขาเดินทางบนถนนเส้นนี้ แต่ข้าน้อยไม่ทราบว่าพวกเขาประสบพบเจอกับอะไรบ้างหรือเปล่านะขอรับ ครุ่นคิด ถ้าเดินทางเร็วก็คงจะพ้นภัยในครั้งนี้ แต่ถ้าหากช้าล่ะก็ ก็คงจะรอดกลับมาได้ยากขอรับ เป็นไปไม่ได้ ไม่มีทางเกิดเรื่องขึ้นกับจิ๋วซือแน่